ทั้งมันทั้งหวาน ทั้งมันทั้งหวาน เผ็ดตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งหัวเจ้าเศร้า อืม แซ่บพี่น้อง เผ็ดตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งหัวเจ้าเศร้า คำสุดท้ายพี่น้องแซ่บๆ อืม แซ่บพี่น้อง อืม แซ่บ สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินหนึ่งฟักทอง ตำบักหุ่งหัวเจ้าแล้ว มากิน ฟักทองตัว เผ็ดตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งหัวเจ้าเศร้า ข่อยบ่เอาเปลือกออกเลยพี่น้องข่อยกินทั้งเปลือกแซ่บๆ อืม แซ่บ แซ่บ อืม แซ่บพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินหนึ่งฟักทอง อืม แซ่บพี่น้อง เอาไป บวชเฮ็ดของหวาน อันนี้พี่น้อง อืม เหลืองเหลือง คำยังไง ฟักทองมีประโยชน์หลายอย่างพี่น้อง แปรรูปได้หลายอย่าง หวานมัน แซ่บ คำสุดท้ายพี่น้องแซ่บๆ อืม แซ่บๆค่ะ นี่พี่น้อง เอาไปบวชเฮ็ดของหวาน กินบ่พี่น้อง แซ่บๆค่ะ ฟักทองมีประโยชน์หลายอย่างพี่น้อง แปรรูปได้หลายอย่าง หวานมัน แซ่บ แซ่บ หวานมัน แซ่บ ฟักทองมีประโยชน์หลายอย่างพี่น้อง แปรรูปได้หลายอย่าง อืม แซ่บ ข่อยบ่เอาเปลือกออกเลยพี่น้องข่อยกินทั้งเปลือกแซ่บๆ อืม อืม แซ่บ ฟักทองมีประโยชน์หลายอย่างพี่น้อง แปรรูปได้หลายอย่าง สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินหนึ่งฟักทอง อืม แซ่บพี่น้อง แซ่บพี่น้อง หวานมัน แซ่บ อืม เหลืองเหลือง มันคำยังไง เอาไปบวชเฮ็ดของหวาน อืม เหลืองเหลือง มันคำยังไง อืม แซ่บ ตำบักหุ่งหัวเจ้าแล้ว มากิน ฟักทองตัว สวัสดีค่ะพี่น้อง มากินหนึ่งฟักทอง หวานมัน แซ่บ อืม อืม กินแบบบ่ใส่น้ำตาล บ่ใส่ก็แซ่บแล้ว ข้อยบ่เอาเปลือกออกเลยพี่น้องข้อยกินทั้งเปลือกแซ่บๆ อืม อืม แซ่บ อืม แซ่บพี่น้อง ข้อยบ่เอาเปลือกออกเลยพี่น้องข้อยกินทั้งเปลือกแซ่บๆ อืม แซ่บพี่น้อง หวานมัน แซ่บ กินบ่พี่น้อง แซ่บพี่น้อง เผ็ดตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งหัวเจ้าเศร้า กินบ่พี่น้อง แซ่บพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้อง